ไปดูเศรษฐีร้อยล้านที่พิษณุโลกครับเมื่อวานนี้จูงลูกชายกันไปนะครับไปแจ้งความกับศูนย์ดำรงธรรมที่พิษณุโลกบอกว่าถูกลูกเขยของตัวเองยักยอกเงินออกจากบัญชีในขณะที่เป็นอดีตผู้จัดการธนาคารเนี่ยนะครับออกไปจากบัญชีตัวเองกว่าห้าสิบล้านบาทเลยครับ นายประเสริฐแก้วพกาผ่องศรีครับหรือว่าเฮียฝานะครับวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านที่ตำบลวงค้องอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกครับไปพร้อมกับลูกชายนายสมยศพงกิติภัยศิษย์อายุห้าสิบสองปีสองคนครับเฮียฝากับลูกชายเนี่ยเข้าไปร้องทุกข์กับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิษณุโลกกรณีที่เงินฝากในบัญชีธนาคารกว่าเก้าบัญชีครับสูญหายไปห้าสิบกว่าล้านบาทนะครับ คำร้องเนี่ยผู้เสียหายบอกว่าได้ไปขอ statement แบบละเอียดตั้งแต่วันที่สิบมกราคมปีหกสองจนกระทั่งถึงยี่สิบห้าสิงหาคมปีหกสี่ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับจากธนาคารแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกแต่ว่าถูกบ่ายเบี่ยงธนาคารไม่ยอมให้ statement นะครับก็เลยเข้าไปร้องเรียนที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าไปร้องเรียนเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาจนกระทั่งได้ statement มาแต่ว่าได้ไม่ครบนะครับได้มาเพียงแค่สามบัญชีเหลืออีกหกบัญชีที่ยังไม่ได้ statement มามาตรวจสอบรายละเอียด แต่ว่าเงินในบัญชีเนี่ยถูกอดีตผู้จัดการธนาคารซึ่งเป็นลูกเขยของเฮียฝาเองนะครับ
ครับ
ถอนไปแบบที่ไม่มีสมุดบัญชีและถอนไปเนี่ยรวมๆกันห้าสิบกว่าล้านบาทครับโดยได้มีการโอนเข้าบัญชีภรรยาของตัวเองหรือ ลูกเลี้ยงของเฮียฝาครับ
อืม
หลังจากนี้ก็จะเดินทางไปแจ้งความที่กองปราบนะครับเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกเขยและก็ลูกเลี้ยงของเฮียฝาเองนะครับ
ขอ statement สิบมกราคมหกสองครับ จนสองปีกว่าผมไม่ได้รับเอกสารจากธนาคารบ่ายเบี่ยง แล้วผมไปติดตามที่กรุงเทพได้มาสามฉบับปุ๊บ จึงพบว่าเงินในบัญชีเสียผมไปอยู่ในบัญชีเมียผู้จัดการ โดยถอนการโอนไม่มีสมุด
ห้าสิบล้านเลย
โยก
กี่ครั้งฮะประมาณกี่ครั้งนะครับ
เกินด้วยครับ ห้าหกสิบครั้งครับ
คุณผู้ชมครับเฮียฝาเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ทำธุรกิจหลายอย่างในจังหวัดพิษณุโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าขายข้าวเปลือกที่อยู่ในตลาดหนองตมนะครับแล้วก็ทำการปล่อยเงินกู้รับฝากจำนองโฉนดที่ดินจนกระทั่งเขาและภรรยาเนี่ยมีทรัพย์สินรวมกันมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท แล้วก็ได้แต่งงานกับภรรยาคือนายกิมเต็งบุญนวลแต่ว่าภรรยาเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับซึ่งเขามีลูกแท้ๆด้วยกันสองคนเป็นลูกชายทั้งคู่
ครับ
ส่วนภรรยาณปัจจุบันเองก็มีลูกติดมาด้วยสามคนครับแต่ว่าลูกเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งคนก็เลยเหลือลูกติดภรรยาเนี่ยสองคน เป็นลูกเลี้ยงนะครับ ซึ่งก็คือหนึ่งในนั้นเป็นภรรยาของอดีตผู้จัดการธนาคารคนที่ยักยอกเงินของเฮียฝาไปนั่นแหละ
ครับ
ที่บอกว่าเป็นลูกเขยเนี่ยนะครับเป็นสามีของลูกเลี้ยงของเฮียฝา
อืม
และหลังจากที่ภรรยาเฮียฝาเสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เลยมีการตกลงแบ่งทรัพย์สินกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับแบ่งกันห้าคนก็มีลูกแท้ๆสองคนแล้วก็ลูกเลี้ยงอีกสองคน รวมทั้งเฮียฝาอีกหนึ่งคนรวมเป็นห้า
อืม
ก็แบ่งเงินจากบัญชีนะครับร้อยกว่าล้านเนี่ยแบ่งไปบัญชีคนละประมาณยี่สิบล้านซึ่งอันนี้ยังไม่รวมทรัพย์สินอื่นๆนะครับต่อมาลูกชายคนโตสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างก็เลยให้ไปตรวจสอบเงินทั้งหมดในบัญชีธนาคารว่ายังอยู่ดีอยู่หรือเปล่าร้อยกว่าล้านปรากฏว่าเงินในบัญชีธนาคารถูกยักยอกไปถูกถอนไปโดยที่ไม่มีสมุดบัญชีและมีการทำเป็นตั๋วแลกเงินไม่สั่งจ่ายเช็คหลายต่อหลายครั้งครับรวมเป็นยอดเงินประมาณสักห้าสิบล้านนี่แหละครับคือเรื่องราวที่ผ่านมานะครับและเฮียฝาก็จะเอาหลักฐานเหล่านี้ไปดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนั่นเองครับ